สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลอนีโอเลี่ยงเมืองพลับนะครับ ตรงนี้ผมยืนอยู่ก็คือทางเข้าแปลงนะครับนะฮะแปลงนี้เป็นที่นานะครับ เนื้อที่ สิบ ไร่นะครับ สิบ ไร่ถ้วนๆนะครับ ห่างทางเลี่ยงเมืองประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ นี่คือถนนที่จะเข้าแปลงนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าแปลงเลยนะครับ ถนนสะดวกครับ แล้วก็รถเยอะต้องระวังนะครับ เดินนี่ทางค่อนข้างจะคดเคี้ยวนิดนึงนะตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็เขียนว่า Thompson House Studio เนี่ยตรงนี้นะครับ เลี้ยวเข้าไป นิดเดียวก็ถึงแล้วครับนะถนนหน้าแปลงนี่ประมาณสี่เมตรได้นะครับ ประมาณสี่เมตรได้นะรถเนี่ยแหละวิ่งกันฝุ่นตลบอย่างนี้แหละ ไฟฟ้านะครับอ่าไฟสามเฟสผ่านหน้าแปลงนะครับ ถนนหนทางก็สะดวกสบายเรื่องน้ำประปาเรื่องอะไรนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าอยู่เขตชุมชนอย่างนี้แล้วนะที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนนะครับ จะประมาณหกสิบสี่เมตรนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตัดตรงนะ มันจะเป็นทางโค้งออกนะครับ ตรงนี้นะ เริ่มจากตรงนี้นะครับ จะมีต้นอะไรเนี่ย เป็นแนว เป็นแนวคันนานะครับ ยาวไปนู่นนะครับ ยาวไปนู่นเลย ลึกเข้าไปประมาณสามร้อยสามสิบเมตรนะครับ สุดลูกหูลูกตานู่นแหละนะฮะส่วนท้ายแปลงจะเป็น เป็นทางสาธารณะนะครับ ส่วนท้ายแปลงจะกว้างประมาณสี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ ที่แปลงนี้ลึกจากถนนประมาณเมตรห้าสิบเซนนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมยาวนะครับ ด้านนี้สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับสองร้อยแปดสิบหกนะครับ ส่วนท้ายแปลงนะครับสี่สิบเจ็ดนะครับส่วนด้านหน้านะที่ผมยืนอยู่นี่ประมาณหกสิบสี่เมตรนะครับ แต่ว่าเป็นทางโค้งนะครับ อยู่ตรงทางโค้งพอดีนะฮะถนนหน้าแปลงประมาณสี่เมตรนะครับ แต่ดูแล้วขยายได้นะครับ ขยายเข้าหาแปลงเราได้นะครับ ที่แถวนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านจัดสรรหมู่บ้านเลอนีโอ แล้วก็เป็นวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ อยู่ตำบลพะลับนะครับ แปลงนี้ผมลุยไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเป็นทุ่งนาแล้วก็คันนาค่อนข้างรกนะครับนะเป็นเป็นป่าเลยนะครับ แต่ว่ามองเห็นอยู่เนาะห่างทางเลี่ยงเมืองประมาณเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะทาง เป็นที่ดินจัดรูปนะครับ จัดรูปทางการเกษตร แปลงก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เจ้าของบอกขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ราคานี้ฟังไม่ผิดนะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะฮะค่าโอนคนละครึ่งนะครับ อืม ถือว่าอยู่ในเขตชุมชนเลยนะครับ ห่างหมู่บ้านเลอนีโอประมาณไม่ถึง สองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ เขตนี้เป็นเขตโซน โซนที่อยู่อาศัยแล้วนะครับเป็นที่อยู่อาศัยที่ขยายเข้ามานะครับ เนี่ย ไฟฟ้าสามเฟสผ่านหน้าแปลงนะครับมีไฟ นะไฟฟ้าสะดวกน้ำสะดวกนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ แปลงนี้แปลงใหญ่แต่ว่าเดินไม่ทั่วนะครับ <laughs> เดินยากนะก็เลยได้ถ่ายหน้าแปลงให้ดูนะ แล้วก็ส่วนถนนก็เป็นอย่างนี้นะครับ นิดเดียวก็จะออกเลี่ยงเมืองแล้วนะครับ การเดินทางไม่ต้องห่วงนะครับสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับ ถ้ายูเทิร์นกลับไปด้านขวามือก็จะไปบิ๊กซีดอนบมนะฮะ แปลงนี้ห่างบิ๊กซีดอนบม น่าจะประมาณสองกิโลนะครับ ครับสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับกับ Run Property นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง นะครับ ติดต่อคุณสมชายคุณอ้อยได้นะครับ นะฮะนัดวันมาดูกันได้นะครับใกล้ๆแค่นี้เองครับติดถนนเลี่ยงเมืองนะครับ นะฮะ ขับออกจากขอนแก่นก็ประมาณ สิบโลนิดๆนะครับไม่ได้ไกลเลยนะฮะ ครับวันนี้ก็มาดูที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับถือว่าเป็นแปลงใหญ่พอสมควรนะครับสิบไร่นะครับ สิบไร่ถ้วนๆนะครับ ครับแปลงต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไหนนะครับรอติดตามกันด้วยนะครับกับ Run Property ครับรีวิวที่ดินดีๆทั่วขอนแก่นครับสวัสดีครับ